วิธีกินขนมจีนน้ำยาแบบแซ่บๆเลย แซ่บคักจ้าแซ่บคัก บ่แซ่บก็มันรู้ไปจ้าต่อไป ผักกระถิน ตอนแรกเอาอันนี้เอานะ เอาอันนี้ ใส่แบบนี้ อากะเอาอย่างนี้ข้างนี่ นี่ หูด เออ บ่เป็นหยังจ้ะเฮียเห็นเบิดบ่ได้กินดีดอก สวัสดีจ้ามื้อนี้ก็อยู่กับช่อง เตยพาแซ่บ มื้อนี้เฮาก็สิมากินขนมจีนน้ำยาเด้อจ้า ผักหลายบักคักแล้วก็มีขนมจีนน้ำยาหลายบักคักเลย อันนี้ <laughs> ผักน่าจะก็สิมีผักกระถินแล้วก็ผักสะระแหน่ หมายถึงคน บ่แม่นจ้าเว้าเล่นซื่อ อันนี้เฮามาเริ่มกินกันเลยจ้า เป็นตาแซ่บคักจ้าถาดบักใหญ่ กินเบิดนี้คือสิเป็นปอบพู้นล่ะเด้อ กินบ่เบิดดอกจ้าเอามาโชว์ บ่ได้แซ่บดอกจ้าเฮ็ดซื่อๆ แซ่บอยู่จ้าเว้าเล่นซื่อๆมันแซ่บอยู่ เอาผักออกก่อนจ้า ใส่มาหลายโพดข้างหน้ามัน มาจ้ามาเริ่มกินกันเลย อู้ยพู้นน่ะจ้า เป็นตาแซ่บคักเฮ็ดเองเด้อจ้าอันนี้เฮ็ดเอง นี่จ้า <laughs> นี่เด้อจ้าผัก ขนมจีนน้ำยาแซ่บๆจ้า แซ่บคักจ้าแซ่บคัก วิธีกินขนมจีนน้ำยาแบบแซ่บๆกินแล้ว อร่อยไปตลอดชีวิตเลยแล้วจ้ะ กินแบบนี้ เอาตอนแรกเด้อจ้ะ เอาเส้นขึ้นมาก่อน เฮาก็เอาเส้นขึ้นมา เอาเส้นขึ้นมายาวๆแบบนี้มันค่อยแซ่บ มันค่อยฮอด มันค่อยถึงอรรถรส บัดนี้เอาจุ่มน้ำจ้ะ <laughs> เอาจุ่มน้ำ แล้วก็เอาขึ้นมา แล้วก็เอาใส่ปาก แล้วก็สูดขึ้นจนสุดชีวิต คันเฮาบ่สุดชีวิตนี่มันสิแบบรู้สึกว่า โอ๊ย บ่แซ่บเลยคำนี้ อิหยังจั่งซี้นะจ้า เฮาต้องสูดขึ้นสุดชีวิตเลย เอาใหม่จ้ะ บางอย่างนี่มันจืดละ <laughs> สูดแฮงบ่จ้า บางอย่างนี่ ขอโทษขออภัยด้วยจ้ะ มันสูดแฮงโพด นี่ละจ้า เขาฮ้องว่าการกินขนมจีนน้ำยาอย่างถูกวิธี กินอย่างแบบแซ่บๆ กินแล้วจดจำไปตลอดชีวิต เพราะว่ามันแซ่บคักจ้ะ กินธรรมดาโลกบ่จำเด้อจ้ะ เฮาต้องกินแบบบ่คือไผคือเฮาเลยแหมจ้า เฮาก็สูดเลย บ่แซ่บก็ให้มันรู้ไปจ้ะ ต่อไป ผักกระถิน ทันได้กินให้เบิ่งจักเทื่ออยู่ ผักกระถินนี่ เป็นอีกอย่างหนึ่งที่แซ่บคักคือกันจ้ะ ก็เลยเอามาคู่นำ เอาผักกระถินมาอันหนึ่งเด้อจ้ะ แกะบัดนี้ แกะ แกะออกมาเลย ให้เหลือฝั่งเดียวเด้อจ้ะ ให้เหลือไว้ฝั่งเดียว ให้เหลือแต่ฝั่งที่มีผักกระถิน แกะค่อยๆแกะเด้อจ้ะ เดี๋ยวมันสิเหี่ยถิ่มเบิด บ่ได้กิน มันสิเหี่ยเบิดนะ ผักกระถินนี่ก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่แซ่บบักคักเลยล่ะ คันเฮากินถูกวิธีนี่แฮ่งแซ่บคักเด้อจ้ะ แกะก่อนจ้ะ อันดับแรก นี่จ้ะ ให้เหลือแบบนี้ เริ่มเลยจ้ะ ตอนแรกเอาอันนี้ เอานะ เอาอันนี้ ใส่แบบนี้ แล้วก็เอามือข้างนี้ นี่ หูด เออ บ่เป็นหยังจ้ะ เหี่ยถิ่มเบิด บ่ได้กินดีดอก อีมิมาอีกแล้วจ้า น้องมิมาแล้ว เดี๋ยวสิเฮ็ดให้แบบไวๆให้เบิ่งบัดนี้ บางอย่างนี่มันช้าโพด มันเหี่ยถิ่มเบิด มันสิบ่ได้กิน สวัสดีค่ะเร็ว สวัสดีค่ะก่อน
สวัสดีค่ะ
จ้า อันนี้ชื่อน้องนานามิจ้า ชื่อเล่นชื่อว่าน้องชบาเด้อ พี่เตยเอาให้ บ่แม่นแม่ พี่เตย ห้วย เออ สิมาฮ้องแม่จั่งใดเดี๋ยวนี้ โอ้ แม่อีหล่าก็อยู่พุ้นเด้ เอานี่ จ้า เห็นแล้วล่ะ เฮ็ดแบบเร็วๆเด้อจ้า บางอย่างนี่มันช้าโพด เออ บ่แม่น เออ นั่นน่ะ บางอย่างมันช้าโพด มันเหี่ยถิ่มเบิด มันสิบ่ได้กิน อันดับแรกเฮาแกะก่อนเด้อจ้า ถ้าว่าอยากกินแบบแซ่บๆกว่านี้ เฮาก็แกะแบบใส่ถาดไว้เลย แล้วก็โรยเทื่อเดียว เบิ่งๆ พี่เตยแกะให้ โอ้ย น้องก็ยากคักค่ะ ยากคักยากแน่ละโลดเว้ย ก็บ่ได้กินดีจักคลิปดอกจ้า นานามิมันยาก เร็วๆจ้ะบางอย่างนี่มันซาโพด แบบนี้ ได้กินทุกเม็ด บ่มีเม็ดใดเหี่ย มันแซ่บคักจ้า พี่น้อง ผักชีลาวเอามาประดับ บ่ได้กินดอกเด้อจ้า เอามาประดับซื่อๆจ้า สำหรับมื้อนี้ก็ขอลาไปก่อนเด้อจ้า ก็ฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้เตยพาแซ่บแหน่เด้อจ้า ก็กินบ่แซ่บก็ขออภัยว่าส่วนมากก็จะมาเล่นบ่ได้มากินเด้อจ้า ไปแล้วเด้อจ้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้นำเด้อจ้า บ๊ายบาย บ๊ายบายเร็ว บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ห้องจุ๊บน้ำ บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะ
เดี๋ยวมื้อหน้าสิพาไปงมหอยทาฟรีสไตล์ วิธีกินขนมจีนน้ำยาแบบแซ่บๆเลย นี่จ้า แซ่บคักจ้า แซ่บคัก บ่แซ่บก็มันรู้ไปจ้า ต่อไปผักกระถิน ตอนแรกเอาอันนี้ เอานะ เอานี่ ใส่แบบนี้อะ แล้วก็เอาอย่างนี้ข้างนี่ นี่ หูด เออ บ่เป็นหยังจ้ะ เหี่ยถิ่มเบิด บ่ได้กินดีดอก